อันนี้หอยหวานแท้นะคะ ทุกคนหอยหวานแท้จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เราเห็นตามริมทะเลที่เป็นอันนี้เขาเรียกหอยหมากนะจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม อันนี้หอยหวานแท้ๆเลย ลายเขาจะห่างๆขาวๆหน่อย ปลาเก๋า นี่มีหอยด้วยนะคะ หอย อันนี้ปลาเก๋าหมดเลยปลาเก๋า จุดจุดสีฟ้า กุ้งลายเสือนะคะ ตัวใหญ่มากกบตัวเท่าแขนเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ไซส์ใหญ่แล้วก็รองลงมา อันนี้เป็นไซส์กุ้งขาวธรรมดา อันนี้ปูดำปูดำนะคะ ทุกคน ถ้าใครมาร้าน เอ่อนี้เขาก็จะติดริมทะเลนะคะ แล้วก็ทำเป็นร้าน เป็นที่นั่งติดริมทะเลให้เลยทำอาหารที่ที่นี่แล้วก็นั่งที่ร้านได้เลย แล้วก็เอากลับบ้านได้ด้วยนะคะ ตัวเบลเลอร์เลย หกร้อยอันนี้กุ้งมังกร อันนี้กุ้ง อันนี้ก็เป็นปลาเก๋าเนาะปลาเก๋าปลาเก๋า ตัวเบลเลอร์เลยนะเอาตัวนู้นใกล้ตายละ อันนี้เป็นเมนูข้างบนนะคะ แล้วก็ข้างหลังนู้นก็จะเป็นทะเลเนาะ มีที่นั่งให้ นี่ อันนี้หอยชัก หอยชักตีน เท่าไหร่ สามร้อย หอยชักตีนโลสามร้อย อร่อยมากนะคะ ทุกคน หอยชักตีนเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ก็พามาเที่ยวมาดูของทะเลนะคะ พอดีว่า มาเที่ยวริมทะเล เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ซึ่ง เป็นบรรยากาศข้างหลัง